คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันพุธที่ ห้า มกราคมนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับ บอกว่าเตรียมที่จะพิจารณาจ่ายเงินเพิ่มให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน และก็กลุ่มเปราะบางอีก สอง ล้านคน รวมเป็นทั้งหมด สิบหก ล้านคนนะครับ จะจ่ายให้เมื่อไหร่ จ่ายให้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังรอดูงบประมาณ แล้วก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถใช้บัตรไปได้เรื่อยๆเลย จนกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ ส่วนใครที่รอลงทะเบียนใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็กำลังหารือกันอยู่นะครับ ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ความคืบหน้าวันนี้ก็คือเตรียมที่จะจ่ายเพิ่มให้สำหรับคนเก่านะครับ